ลาตังโตแต่ซอยบ้าน แกง เอาเอาเอามาป้นเขาหรือไงเนี่ย
ไม่เอา ไป
เออ แล้วของแอลกอฮอล์ก็แรงยังเมาไม่พอแม้มรณะ ยิ้มยืน ชีพบูรพาอย่ายืน เดินคนเดินเดิน
แม่แม่
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็แรงยังเมาไม่พอแม้มรณะขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรผู้พิษบูรพาอย่ายืนอย่าบอกคนเนินเนิน เสน่ห์ไม่ไร
ขับรถไปขับรถมา
นะแก้วลิ้มทอง มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
แก
จะนำเราไป
พ่อบ่มีคนแล้วก็เงียบ
ละลาย
นี้ไปหา
หายสุรา
ดีแล้วเจ้าขาไม่มา
เออเออเออ
ใจนี่ใจมัน
แก๊งร้านกาแฟ เขาเรียกเราแก๊งร้านกาแฟ
เขาเห็นไง
เรามีแก๊งแล้ว
เขาบอกอ๋อรู้แล้วแก๊งร้านกาแฟ
แก๊งร้านกาแฟ เออเออ
ที่ ไม่รู้ว่าใช่ใช่คนนั้นเปล่าวะ
โยตาราง
เลี้ยงบอล
หายเด้งเด้อนางเด้งเด้อเฮาเด้งดัง มากระเซี่ยวทุกครั้ง ยามลมมันทองมันทองมันทอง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  ต้นหูเด้อเดียงดัง
ตอนตอนมาอย่างมืดตอนกลับอย่างเรา
ขากลับถึงอ่ะ
เห็นไหมนะแก๊งคนเฒ่ายังรู้เลย
เขาฮิตกันเหรอเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ๋องูเยาวราช
งูงูเยาวราช ไอไอที่ว่าอ้อนไอที่ว่าป้าไอคนนั้นที่ว่าที่ว่าชอบตีกลองอ่ะใช่ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะวะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแต่ว่าเขาสติไม่ค่อยดีอ่ะ
เหรอ อ๋อ เออเออ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา
ถ่ายมุมนี้ มันย้อนแสงมั้งภาพมันเลยสวย ขามา ภาพไม่สวย โอ๊ยปวดแขน โอ้โห วันนี้พรุ่งนี้แล้วเมื่อวาน
อีหลงไปอยู่ในบ้านเปล่าไม่รู้
เพียงจอบน้ำซ้อมบางไงอยู่ไกลกันหัวใจน้องนี้ก็มีแหง เมื่ออาจสิไปแต่ว่าน้องเขาแต่แสนบาย
หนูไม่ค่อยชอบทำกระทงอะทำแล้วชอบไอ้นั่นเอียง
โอ้ยพวกงานนี้มันต้องอยู่ที่คนตัด
เออเอียงเหมือนกัน หนูทำก็เอียงเหมือนกันเวลาทำอะแล้วแปะแปะแปะไม่เอียง
คนนี้
ขนาดว่าตัดตรงอ่ะ
กระเดียงกระเดียงมาเรื่อยๆไม่เวลา ไอ้แก้วเขาบอกว่าเขาจะไปขายของพรุ่งนี้ป่านนี้มันยังไม่ไปนอนเลย
เออมันใช่เวลาเวลาตัด
เอาเอา
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
เผื่อมันก็อยู่อยู่เพื่อนส่วนมากเพราะว่า เหนื่อยเนาะ เขาอยู่บ้านแล้วนั่น
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอบ่เลิกกันแน่
กลับมาจากวันว่านั่นกินขนมจีนอยู่น่ะ
ไอ้ต้องขาย
เธอผู้สาวขา
แล้วก็ยังได้หลายอยู่เลย
ละ เธอว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
อาเขามาถามว่าเอาของไหนแอมคือบ่คือกันว่า
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ บ่เลิกกันแน่เธอผู้สาวขาละ อยากเป็นผู้ชาย
ไอ้อ้อยเป็นว่าจะเอาลูกเส้นไหนเฮาได้บางหันว่ามันเอาไปจนเบิดมัน
ที่สมัยบอ วู้ วู้ เฮ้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  แบบว่าลำโพงสู้ชีวิตมา เฮ้ย เห็นรถยังไม่กลัวสาย สำนีกับตัวบอ
ตอนนี้ห้องยัง
สำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอ
หรืออยู่กับ
ทำไมเป็นไร
ไม่รู้มันบวมแต่ปวดปวดเนี่ย
นั่งเยอะยืนเยอะ
ฮะ
นั่งเยอะยืนเยอะ
ยืน
เหมือนหนูอ่ะ
สิงอีกสิงอีก
เหมือนหนูว่ามีก้อนมีก้อนตรงเนี้ย
เออเนี่ยเนี่ย
ไม่เข่าไม่ได้
หน้ามืดเลยเป็นหลังมือมันบอกคือตัวทันได้ใส่บอกเสียให้ทุกอย่าง
จังสี่กับตัวบอ จังสี่กับตัวตี
บ่คือใครอย่าหาทำ สำนีกับตัวนี้
สำนีกับตัวบอ
เพราะสำนีเพื่อห่วง
ครับ
สำนีกับ
ตัวตีสำนีกับตัวบอ
อยู่กับใครอย่าคือบอกเล่า
เวลาจะหยิบอะไร
เทียบกันเลยสิ มาสุขกันสิ วิใจได้ได้สิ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  ยังว่าสิ
เดี๋ยวติ๊กงิก พูดแล้ว โอ้ย โอ้ปวดแขน
ไม่เหมือนกัน เออบ้านที่คนที่ ข้างบ้านอะ
สำนีกับ
ตัวตีสำนีกับตัวบอ
เพราะสำมือถือหลวงไม้ไม่ได้ความรัก สำนีกับตัวตี
สำนีกับตัวบอ
กับใครอย่าคือบอกเล่า
ที่
กันเลย
ที่เนี่ย
เออก็ใส่สังแงก
ไปเก็บผลไม้
แต่
แม่
สิกิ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 
สายโกอินเตอร์ แม่ออฟอะ
แต่สิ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 
ไปไปเก็บผลไม้
สิ
เอ๊ะก้อยอะ
โอ้ my god โอ้ my god
มาเป็นเน็ตวัด
เดี๋ยวเหรอ ก็ไปทำ ดูไอ้ต้นอันนี้แยกเนี่ยที่หนูบอกว่าหนูจะเอามาให้แม่
อืม
ไอเนี่ยดำพอแยกออกจากหนอแล้วมันต้นใหญ่ มุมมุมแคคตัส
ไอ้นี่มันย้อยลงมางามเนาะ
ดูใกล้ๆไม่งามหรอก
อันนี้นะ
แก๊งร้านกาแฟ จำได้จำได้ จำได้จำได้ใครอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรกันล่ะทำอะไรกันล่ะ โอ้ค่ะกูกาโอ้กูกา
โอ้ยหน้าบ้านนี่ก็มี
มันโดนมันมันเหี่ยวไปวะไม่ว่ามันไม่เสร็จ
อย่าให้มันเป็นดอกเหมือนบ้านลุงใจนะ
ไม่เหี่ยวมันนอน
อันนี้ตัวผู้อ่ะอันนี้ตัวผู้อ่ะ
นอนหลับ มันไม่ไม่ใช่อะตัวอะไรไม่รู้ ตัวผู้แหละมันไม่มีดอกไม่อะไร
ของ
ของตาชัยมันของตาชัยมันเป็นกระเทย
แต่บ้านลุงใจเป็นดอก
บ๊ายบา
อันนั้นดอกไม่ทำอะไรไม่ได้
ย
อุ้ยอันนี้
เนี่ย
อืม
มันทำไมมันโตวะ ของป้าจิตตายหมดเลย ย้ายไปย้ายมาตายหมด
ดินมันโป่งหนูหนูเปลี่ยนดินใหม่นั่นน่ะจากที่เอาเอาขนมาจากร้านอ่ะ
ไปไปไป